สวัสดีค่ะ เล็กเป็นตัวแทนจำหน่ายครีมบำรุงหน้าอกนะคะ แต่เดิมครีมบำรุงหน้าอกตัวนี้เป็นหลอดสีเหลือง มีชื่อว่าครีมบำรุงหน้าอกโอ้โหนมโตนะคะ ในปัจจุบันนี้ปี 2563 ครีมบำรุงหน้าอกโอ้โหนมโตได้เปลี่ยนแพ็กเกจใหม่ ปรับปรุงสูตรใหม่เป็นสูตรที่เข้มข้นขึ้น และบำรุงหน้าอกเห็นผลไวขึ้นนะคะ มีชื่อว่า จี๊ดซี่ จี๊ดซี่ Breast Cream ครีมทาหน้าอกนะคะ เนี่ยนะคะ หน้าตาของหลอดจะเป็นแบบนี้นะคะ หลายคนสงสัยว่าทำไมเราถึงจะต้องทาครีมบำรุงหน้าอกนะคะ ส่วนใหญ่ลูกค้าที่ทักเข้ามาสอบถามนะคะ จะเป็น 1 คือคนที่มีอายุเยอะแล้วก็คืออายุประมาณ 40-50 ปัญหาของวัยนี้ก็คือหน้าอกจะเหี่ยวหย่อนยานนะคะ เพราะว่าอายุเยอะแล้ว กลุ่มที่2ก็คือคนที่มีลูกแล้ว แล้วก็ลูกกินนมนะคะ และปรากฏว่าหน้าอกก็เหี่ยวเล็กเบนแบนแฟบ แล้วก็บางคนก็ยานนะคะ เพราะอะไร เพราะว่าบางคนใช้เครื่องปั๊มนมนะคะ ทำให้หน้าอกยานไม่ทรงไม่สวย ใส่เสื้อชั้นในก็ไม่สวยนะคะ สำหรับกลุ่มที่3ก็คือกลุ่มที่มีความต้องการที่อยากจะดูแลหน้าอกให้สวย ให้เนียนขาว หัวนมอมชมพูอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะแบ่งกลุ่มได้ประมาณ3กลุ่มนี้นะคะ แล้วก็คำแนะนำที่เล็กจะให้ก็คือ 1 คือเราต้องรู้ว่าปัญหาหน้าอกของเรามีอะไรบ้าง เช่น เหี่ยว แบน ยานหน้าอกห่าง ไม่เต่งตึง ไม่กระชับ ไม่เต็มเต้า ลูกกินนม นมเหี่ยวนมแฟบ อะไรอย่างนี้นะคะ คือเล็กจะขอสอบถามลูกค้าแบบนี้นะคะว่าอายุเท่าไหร่ หน้าอกมีปัญหาแบบไหนบ้าง มีลูกแล้วหรือยังคะ คุณอยากให้เราช่วยดูแลหน้าอกแบบไหนบ้าง นี้นะคะ ที่เล็กจะสอบถามนะคะ ทีนี้คือหลังจากที่ลูกค้าทราบปัญหาของตัวเองแล้วนะคะ คือครีมเล็กก็จะแนะนำเรื่องของครีมว่าเป็นสูตรที่ผสมอะไรบ้าง มีส่วนผสมของกาวเครือขาวอัลบูติน แล้วก็ตัวที่ช่วยให้ผิวหน้าอกชุ่มชื้น แล้วก็หน้าอกเนียนขาว แล้วก็หัวนมสีคล้ำก็จะจางลงนะคะ คือจะบอกว่าส่วนผสมมีอะไรบ้าง ทีนี้คือ หลอดนะคะเนี่ย1หลอดราคา390 บาท ลูกค้ามักถามว่าหลอดขนาดกี่กรัมคะ100 กรัมค่ะ นี่ดูฝ่ามือเล็กนะคะ คือฝ่ามือของเล็กเนี่ยคือจะเป็นแบบ ปกติไม่ยาวหรือไม่สั้นจนเกินไป คือพอดีพอดี เนี่ยคือมันใหญ่หลอดใหญ่เท่าฝ่ามือ100 กรัมเลยนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ แล้วก็ระยะเวลาการใช้คือ1หลอดสามารถใช้ได้ถึง2เดือนเลยนะคะ คือเราอ่ะบีบมาไม่ได้เยอะเลย เราบีบมาแค่นี้เองค่ะ ข้อนิ้วแรกเนี่ยเท่านี้มันสามารถที่จะ ทาได้ทั่วทั้ง2เต้าเลยนะคะ ใช้เพียงเท่านี้เองนะคะ ทีนี้ ขนาดหลอดเท่านี้อันนี้คือที่เล็กใช้ไปเองแล้วมันเยอะใช้ได้ถึง2เดือนนะคะ หลอดคือหน้าตาแบบนี้หุ้มด้วยพลาสติก อันนี้คือเล็กแกะแล้วเนาะอันที่ยัง ใหม่ๆคือยังมีพลาสติกหุ้มนะคะ แล้วก็มีเลขจดแจ้งอย.อะไรชัดเจนถูกต้องนะคะ โรงงานผลิตส่วนผสมวิธีการใช้แล้วก็ วันหมดอายุมีอย่างชัดเจน ครีมจะมีอายุอยู่ประมาณ2เดือนนะคะ เนี่ยนะคะ รูปร่างลักษณะของหลอด ทีนี้วิธีการใช้ในเบื้องต้นก็คือ บีบครีมมาเท่ากับข้อนิ้วแรกของเรานะคะ แบ่งครีมเป็น2เต้านะคะ ได้ทั่วทั้ง2เต้าเลยนะคะ ถ้าสมมุติว่ารู้สึกว่ามันหนืดเกินไปไม่เพียงพอกับการที่เราจะลูบหรือฝืดเกินไปก็ให้บีบเพิ่มได้นะคะ แล้วแต่ ลูกค้าต้องการแบบไหนนะคะ หลังจากเราอาบน้ำเสร็จนะคะ เช้าเย็นเช็ดทำความสะอาด ร่างกาย เช็ดให้แห้งนะคะ เช็ดเต้าให้แห้งนะคะ สามารถทาครีมได้เลยค่ะ ทาครีมเหมือนทา ครีมปกติเลยค่ะ ที่เราทาครีมตัวค่ะ บีบมาเนาะ แล้วก็แบ่ง2เต้า จากนั้นวิธีการก็คือมือฝั่งด้านตรงข้ามเนี่ย ลูบวน ลูบวน ลูบวนนี้นะคะ ลูบวนรอบเต้าค่ะ ลูบวนรอบเต้านะคะ ลูบวนรอบเต้าแบบนี้ ใช้มือฝั่งตรงข้ามมันจะถนัดมากกว่านะคะ ลูบวนรอบเต้าแบบนี้นะคะ วนเสร็จจากนั้น อันนี้คือลูบโกยขึ้นค่ะ ลูบโกยขึ้นนะคะ ทำไปประมาณ5ครั้ง10ครั้งแล้วแต่เวลาที่เรามีเพียงพอนะคะ ลูบขึ้น ลูบขึ้นอย่างนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ แล้วก็ลูบเก็บด้านข้างค่ะ ก็ทำเหมือนกันค่ะ ประมาณ 5-10 ครั้งค่ะ ลูบเก็บด้านข้างไปแบบนี้นะคะ เก็บด้านข้างไปนะคะ แล้วก็ยกร่องอกตรงนี้ค่ะ ดึงแบบนี้ค่ะ ดึงขึ้นนี้นะคะ ดึงขึ้นนี้ค่ะ ดึงขึ้นลูบขึ้นนี้นะคะ แล้วก็หลังจากนั้นคือพอครีมซึมแห้งแล้วนะคะ หัวนมเราเนี่ยก็ทาได้นะคะ ทาให้ทั่วเต้าเลยค่ะ พอครีมแห้งซึมแล้วเรียบร้อย เราใส่เสื้อชั้นใน ปกติเราใส่เสื้อชั้นในเราจะใส่เป็นแบบตะขอหลังใช่ไหมคะ พอใส่ตะขอหลังเสร็จปุ๊บ ให้คุณลูกค้าก้มลงนิดนึง ก้มลงแล้วก็ให้หน้าอกของเราไปล็อกอยู่ในเต้าของเสื้อชั้นในนะคะ จะเป็นการเก็บทรงด้านข้างตรงนี้เข้ามานะคะ เพื่อช่วยอีกอย่างหนึ่งที่จะให้หน้าอกเราอยู่ทรงแล้วก็สวยงามนะคะ ล็อกให้อยู่ในเต้านี้เนาะ จากนั้นเราก็ใส่เสื้อผ้าเราก็ไปทำงานไปทำกิจกรรมอะไรได้ตามปกตินะคะ ทาเช้ากับเย็น ถ้าสมมุติเช้าเราไม่มีเวลาที่จะนวดหรือลูบก็ให้ทาเหมือนเราทาโลชั่นปกติเลยค่ะ ส่วนตอนเย็นก็ขอเวลานิดนึงนะคะ คือ รบกวนแบบว่าช่วยนวดลูบเหมือนแบบเราจะจัดทรงหน้าอกโกยนมขึ้นด้วยอะไรเงี้ยค่ะ สำหรับ คนที่บอกว่าทาแล้วทาเฉยๆมันเห็นผลเลยเหรอคะ ถ้าอยากเห็นผลไวแนะนำให้บริหารด้วยค่ะ ถ้าบริหารที่มีใน YouTube สำหรับทำให้หน้าอกกระชับเต่งตึงมันมีเยอะมากเลยค่ะ แต่ท่าที่เล็กทำแล้วเห็นผลนะคะ จะเป็นท่านี้ คือดันมือเข้าหากันนะคะ ดันมือเข้าหากัน เนี่ยถ้าทำแล้วเห็นผลคือจะรู้สึกได้ว่าหน้าอกตรงนี้มันจะตึงๆ มันจะตึงๆ แล้วมันจะเกร็งๆ ทำไปสักพักหนึ่งตรงนี้เราจะมีร่องหน้าอกขึ้น คนที่อกห่างเนี่ย ตรงนี้จะเห็นชัดว่ามันมีมากขึ้นนะคะ เนี่ยทำได้ นั่งเล่นดูทีวีดูอะไรเพลินๆเราก็ทำได้ค่ะ ใน YouTube เขาจะสอนเรื่องการบริหารหน้าอก มันจะมีหลายท่ามากที่ทำให้หน้าอกกระชับเต่งตึง แล้วก็ วิดพื้นกับผนังเนี่ยก็ช่วยได้ ถ้าทำแล้วเห็นผลเราจะรู้สึกเลยว่าตรงนี้เราจะตึงขึ้น การที่บริหารแล้วหน้าอกเต่งตึงขึ้น เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันจะทำให้หน้าอกเรามีกล้ามเนื้อด้านในที่ติดกับกระดูกไง พอมีกล้ามเนื้อมันก็จะพยุงหน้าอกเรา แล้วก็บางคนที่หน้าอกเล็กๆบริหารนะคะ วิดพื้นทำท่าแบบอย่างเงี้ยช้าๆอย่างเงี้ย มันจะเห็นผลคือหน้าอกเราจะเป็นกล้ามเนื้อเราหน้าอกก็จะใหญ่ขึ้นแล้วก็ใหญ่ถาวรนะคะ วิธีการนี้คือเล็กทำมาเองโดยตลอด แล้วก็ ดูแลมาเองโดยตลอด แต่ก่อนคือเป็นคนที่หน้าอกห่าง หน้าอกสองข้างไม่เท่ากัน หน้าอกห่างแล้วก็หน้าอกสองข้างไม่เท่ากันนะคะ ทีนี้เวลาที่หน้าอกสองข้างไม่เท่ากัน เราก็ดูแลโดยการที่นวดข้างนี้เยอะกว่าข้างนี้หน่อยอะไรเงี้ย มันก็จะเท่ากันไปเองนะคะ แล้วเวลาที่เราบริหารตรงเนี้ยมันก็จะ อกก็จะชิดขึ้นนะคะ อยากให้ทำอย่างต่อเนื่องทั้งวิธีการทานวดแล้วก็บริหารนะคะ จะเห็นผลไวมากๆเลยนะคะ คนที่มีหน้าอกเล็ก 32 ก็อาจจะ up size มาได้ถึง 34 หรือ 36 อย่างเล็กคือเป็นคนมีหน้าอกบ้าง 40 34 บางครั้งที่ทำต่อเนื่องขยันทำมีวินัยกับตัวเอง หน้าอกเล็กถึง 38 ได้เลยนะคะ 38 นี่คือไม่ใช่แค่รอบอก 38 นะคะ แต่หมายถึงว่าคัพ C นะคะ มันไม่ใช่อยู่ที่แค่คัพ B เหมือนแต่ก่อนนะคะ คือก็อยากจะฝากไว้นะคะสำหรับคนที่สนใจอยากดูแลบำรุงหน้าอกนะคะ แนะนำเลยค่ะ จี๊ดซี่ Breast Cream นะคะ เป็นครีมที่ผลิตในประเทศไทยสำหรับคนไทยนะคะ ใครที่สนใจ add ไลน์มาได้ที่เบอร์ 0921536366 ค่ะ ติดต่อเล็กได้เลยค่ะ หรือโทรด้วยเบอร์นี้เลยค่ะ 093 0921536366 ค่ะ หรือช่องทางการติดต่อทั้ง Facebook Line เพจนะคะ เดี๋ยวเล็กจะให้ไว้ใต้คลิปนี้นะคะ สามารถไปเปิดดูได้ในคำอธิบายคลิปนี้นะคะ ยังไงก็อยากจะฝากไว้ด้วยนะคะ คือคน ลูกค้ามีปัญหาลูกค้าถึงจะต้องการที่จะบำรุงและดูแลหน้าอกให้สวยนะคะ เพราะฉะนั้นยินดีที่จะดูแลลูกค้าทุกๆท่านเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นคุณแม่คนที่มีอายุเยอะแล้ว 60 70 ก็ยังสามารถใช้ได้นะคะ เพื่อให้หน้าอกเราสวยนะคะ ยังไงก็รอลูกค้าอยู่นะคะ สนใจทักเข้ามาได้เลยค่ะ จี๊ดซี่ค่ะ ฝากไว้ด้วยค่ะ 0921536366 ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ